โอเคครับ ก็มาต่อเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ เราก็มานึกภาพว่าของเดิมเนี่ยนะครับ เราก็จะมีตัวแปร state ที่ชื่อว่า counter อย่างนี้ถูกต้องไหมเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าไม่เอามันละนะครับ ก็คือจะย้ายไอ้ตัวแปร state เนี่ยมาอยู่ที่ตรงนี้แทนนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มทำการนิยามตัวแปร state ขึ้นมา แต่ไอ้โค้ดที่มัน generate ขึ้นมาเนี่ยนะครับทรงที่มัน generate ขึ้นมาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบท่ามัน generate ผมจะทำการเปลี่ยนโครงสร้างนิดนึงนะครับที่มัน generate ขึ้นมาโดยการยุบ abstract นี้ทิ้งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า ย้ายโค้ดตรงบริเวณนี้นะครับ ไปอยู่ที่ตรงนี้แทนก็คือไม่ต้องมี abstract อะไรนั้นนะครับดังนั้นเราจะเริ่มทำการมองว่าผมจะทำการสร้างตัวแปร state ขึ้นมานะครับ ก็คือ final นะครับ แล้วก็ integer แล้วก็ count นะครับ แบบนี้เลย เมื่อเราสร้างแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราจะต้องทำการมา rewrite code ตรงส่วน constructor ตรงนี้ ให้มันสามารถ pass ค่าของเจ้าตัวเขาด้วย เพราะเราไม่ได้มีการ assign ค่าให้กับมัน ถ้าเกิดเรา assign ค่าให้มันเนี่ย เราจะไม่ต้อง pass นะครับ แต่เนื่องจากเราบังคับว่าเฮ้ยมันต้องมีการ pass เข้ามานะก็ต้อง add field เข้าไปนะครับ อันนี้โดยวิธีการนี้เนี่ย มันจะเป็นการ add field แบบแบบที่เวลาเราเรียกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องระบุ เขาเรียกว่าชื่อของตัวแปรนะครับซึ่งบางทีมันจะทำให้เวลาไล่โค้ดไล่ลำบาก ผมมักจะทำการ pass แบบเป็นเชิง object แบบนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเรียกเนี่ยเราจะได้ระบุชื่อ field ด้วย แต่พอเราใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะถามว่าเฮ้ยในเคสเนี่ย field เนี่ยมันบังคับว่าต้องใส่ไหม เราต้องทำการนะครับไว้ตรงนี้กด alternate enter ครับ มันก็จะมีคำว่า add require keyword นะครับ ก็คือใส่ add require keyword เข้าไป เพื่อจะบังคับว่าให้ผู้เรียกเนี่ยต้องใส่ field นี้ทุกครั้งนะครับ ถัดมานะครับตัวแปร state ตรงนี้พอเห็นภาพแล้วนะครับ เราก็จะมาที่ตรงนี้ เราต้อง rewrite อีกหนึ่งเนื่องจากว่าของเดิมมันมีการอ้างคลาสแบบเดิมเอาไว้ที่ชื่อว่า counter นะครับ a initial ผมก็จะทำการเปลี่ยน counter a ให้เป็น counter state แทน แล้วก็ pass เลขศูนย์เพื่อจะเป็นการ initial มันนะครับ เอาละคราวนี้นะครับเราก็ต้องนึกภาพว่าเรามีตัวแปรนะ state ซึ่งจริงเราสามารถเขียนโค้ดเพื่อจะอ้างถึงตัวแปร state เหล่านี้ได้ละนะครับ แต่ว่าการที่เราจะอ้างมันเนี่ยมันยังไม่พอ เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงมันด้วย เราก็ต้องมีการนิยามใช่ไหมครับว่ามีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงค่า state เหล่านั้น ก็ได้แก่ event add แล้วก็ event delete นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ทำการสร้างคลาสขึ้นมานะครับ แล้วก็ก๊อปโค้ดส่วนด้านบนขึ้นมานะครับ แล้วแก้อย่างนี้ว่าผมจะทำการนิยามคลาส event ที่ชื่อว่า counter a event add ขึ้นมานะครับ ก็ extend นะครับมาจากเจ้าตัวหลักของเราก็คือเจ้าตัว counter นะครับ event ข้างบนนี้พอเราใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะบังคับให้เราทำการ implement นะครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่า override function ที่ชื่อว่านะครับตัวนี้ ซึ่งพอดีตัวนี้ผมยังไม่ต้องการใช้ในตอนนี้ ผมไม่อยากจะให้โค้ดของ Event เนี่ยมันดูรก ถ้าคนไหนเคยเขียน React มาจะรู้ว่าการนิยามชื่อ Action เนี่ยมันจะสั้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ตรงนี้เนี่ยก็ เราจะทำการก็เรียกว่าโยกโค้ดตรงนี้นะครับไปใส่ที่ ตรง abstract แทนนะครับ เพื่อที่ตัวลูกเนี่ยจะได้ไม่ต้องใส่นะครับ คราวนี้โค้ดตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการลบนี้ทิ้งถ้าเราใส่อย่างนี้มันจะรันและตายนะครับลองลบแล้วก็ใส่อย่างนี้ไปแทนนะครับ เพื่อจะเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยในเคสนี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่ต้องทำการเทียบนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะลบทิ้งนะครับ อันนี้ก็สั้นๆล่ะก็จะกลายเป็น event หนึ่ง event ที่ชื่อ add นิยามขึ้นมา โดยที่ด้านบนก็จะเป็นตัว root นั่นเอง คราวนี้ผมจะนิยามอีก event นึงก็คือ reset นะครับ ในกรณีนี้ผมจะนิยาม event แบบที่ยังไม่มีการ pass parameter บาง event เนี่ยเราจะต้องแบบต้องการจะให้ ยู ไอ เนี่ยสามารถส่งค่าเข้าไปได้ด้วย แต่ในกรณี event อย่างเช่น กรณีที่เป็นการ add ใช่ไหมครับ เราจะบอก add ทีละหนึ่งถูกต้องไหมดังนั้นเราจึงไม่ต้องมีการนิยามค่าที่จะ pass เข้าไปใน event นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะเริ่มมีตัวอย่างสอนการ pass ค่า add เข้าไปใน event ด้วยนะครับ เอาละในกรณีนะครับก็ เราก็จะมาทำการนะครับ เขาเรียกว่า มาที่ส่วนของ bloc ที่ bloc เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Business Logic แหละที่จะทำการ map ว่าเกิด event แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงค่า state ยังไง มันจะมีโค้ดส่วนที่เป็นตัว demo ให้เราก็คือตัว on ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะการเขียนแบบในปี สองพันยี่สิบสองแล้วนะครับ ก็คือจะใช้เป็นลักษณะสไตล์แบบนี้แทน method on เราต้องการจะ on ก็คือ listener on ก็คือดัก event ตัวไหน ในเคสนี้เราก็จะทำการบอกว่า add โดยการ rewrite อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะถูกเรียกอัตโนมัตินะครับ เมื่อมันมีการ call event add แน่นอนครับ เราก็จะมี event เนี่ยก็คือ event อะไร reset ใช่ไหมครับ ผมจะเขียนคอมเมนต์ตรงนี้ว่าเป็น add event จากนั้นผมก็ทำการ copy แล้วก็เพิ่มตรงนี้ไปเป็นนะครับ reset event อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้อง map ตรงนี้นะครับ ให้เป็น reset event ด้วย ในกรณี add นะครับ เราจะทำยังไงบางคนบอกอ๋อนะครับ เราต้องอ้างถึง state ใช่ไหม เราสามารถพิมพ์ตัวแปรภายในนะครับ ก็คือมันจะมีตัวแปร state อยู่แล้ว เพราะว่าโครงมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถอ้างถึงตัวแปร state ภายในได้เลย ก็คือตัวเขา ก็คือมันคือเขาตัวเดียวที่กับที่เรานิยามตรงนี้เองนะครับ คราวนี้บางคนบอกอ๋ออย่างนี้เลยสินะครับ state เขาเท่ากับเขาบวกหนึ่งในกรณีนี้คำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดคุณสังเกตดี นะครับ state ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะทำการระบุเป็น final ไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นการเตือนเตือนตัวเองว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวแปร state ที่มีอยู่ หลักการคือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหน React นะครับ ที่ใช้ตัว Redux นะครับ หรือ Flutter นะครับ ที่ใช้ bloc หรือจะเป็น Vue ที่ใช้ Vuex นะครับเขาจะไม่ยอมนะครับให้เราเปลี่ยนแปลง state โดยตรง จะเป็นวิธีการที่ไม่แนะนำอย่างมากนะครับ จริงๆทำได้แต่เขาไม่แนะนำวิธีการเปลี่ยนตัวแปร state เนี่ยที่เขาแนะนำคือการ clone state ชุดใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะไม่ให้เราไปเปลี่ยนแปลงตัวแปร state เดิม เพื่อป้องกันสภาวะเรียกว่าการ interfere เอาล่ะนะครับ อะไรคือสภาวะ interfere นะครับให้นึกภาพสมมติว่าเรามี ตารางเนี่ยตาราง แล้วคุณนึกภาพว่าไอ้ตารางหรือ grid เนี่ยมันกำลัง render ข้อมูลอยู่พันตัว ซึ่งข้อมูลตรงนี้คือ array ซึ่งมองว่าไอ้ array ตัวนี้ก็คือ state พันตัว แล้วอยู่ดีๆมันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนื่องจากว่ามีการเพิ่มหรือมีการลดข้อมูล แต่ปัญหาคือไอ้การ render ตัวเนี้ยหรือการวาดเจ้าตัวข้อมูลตาม array เนี่ยมันยังไม่เสร็จ แต่อยู่ดีมันมีการถูกเปลี่ยนแปลง แน่นอนมันก็จะเกิดสภาวะ เช่น index out of bounds ข้อมูล ไม่มีใน index นี้จริงๆนะครับ เนื่องจากว่าเราถูกเนื่องจากตัวแปร array นี้ถูก ลดจำนวนลง เพื่อจะป้องกันปัญหาเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เราจะลักษณะคือเวลาที่เรามีการเปลี่ยนตัวแปร state ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ เวลาที่เรามีการต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวแปร state เราต้องมีการโคลนชุดใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันให้ไอตัว widget หรือ component ที่กำลัง render อยู่เนี่ยไม่ ที่มันมีการอ้างตัวแปร state ตัวเก่าอยู่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็คือมันก็จะ render ตัวแปร state ตัวเก่าไป โดยที่ตัวใหม่ถึงจะเปลี่ยนแปลงก็จะไม่กระทบกับตัวเก่า หรือพูดง่ายๆคือไม่ไป พัวพันกับตัวเก่าหรือ interfere นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยเราจะต้องกระทำผ่านกระบวนการ emit emit ก็จะเป็น argument ที่วิ่งเข้ามา ถ้าเป็นลักษณะของการเขียน bloc แบบเก่าก็จะเป็นการใช้ yield นะครับ การการเหมือนกับ generate output ออกไป แต่ในของใหม่จะใช้ตัวนี้ ซึ่งถ้าคนคนไหนเคยเขียน React มาพูดง่าย emit คือเทียบเท่ากับ dispatch ในตัว Redux Thunk นั่นเองนะครับ โอเค ผมจะทำการใส่ emit นะครับ ให้มอง emit จะเป็นการส่ง signal ให้ระบบรู้ว่า ตัวแปร state ตัวใหม่ คือตัวแปร state ตัวต่อไปนี้ ซึ่ง นะครับในการที่เราจะ เขียนโค้ดเพื่อทำการโคลนตัว state ใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะวุ่นวายนะครับพูดง่ายๆว่าจะทำการสร้างเป็นลักษณะเหมือนกับ counter A แล้วก็ state แล้วก็สร้าง state ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยการพิมพ์ว่า state ถูกต้องป่ะ แล้วก็ dot count แล้วก็บวกหนึ่ง ก็ได้นะครับ แต่การทำอย่างนี้เนี่ย โค้ดมันจะดูรกนะครับ เขาจึงนี่นี่แนะนำว่าถ้าเกิดคุณมี argument หลายตัวเนี่ยมันจะวิ่งยิ่งรกนะครับเขาแนะนำว่าให้คุณสร้างเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า copy with หรือ clone เข้ามาในตัวคลาสที่ชื่อว่า counter A, A แทนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง พิมพ์ยาวๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงผมจะลงนี้ทิ้งนะครับ แต่จริงๆโค้ดเนี่ย work ละนะโค้ดตรงนี้สามารถใช้งานได้เลย ถ้าเป็นกรณี reset คุณก็ทำแบบนี้ ก็จะสังเกตว่ามันจะเป็นการ clone state ชุดใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ละผมจะไม่ใช้วิธีการนี้นะครับ ซึ่งวิธีการมาตรฐานก็คือเราจะลบนี้ทิ้งก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปที่ตรง state แล้วก็ทำการนิยามฟังก์ชันที่ใช้ในการโคลนขึ้นมานะครับ ซึ่งใน Flutter เนี่ย bloc เนี่ยเขานิยมตั้งชื่อเป็นคำว่า copy with ก็สร้างฟังก์ชันชื่อว่า copy นะครับ แล้วก็ with เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันที่รับค่าที่เป็นค่า sub state ตัวใหม่เข้ามา ก็คืออย่างเช่นในเคสนี้คือเขานะครับผมก็จะรับเข้ามา ในเคสนี้ผมจะรับเข้ามาเป็น optional optional หมายความว่าจะส่งเข้ามาก็ได้ ไม่ส่งมาเข้ามาก็ได้ ดังนั้นผมก็ทำการ return ตัว state ชุดใหม่ออกไปคือ counter state นะครับ แล้วก็ใส่ตัว count ตัวนี้เข้าไป แต่เนื่องจากว่ามันอาจจะส่งเข้ามาก็ได้หรือไม่ส่งเข้ามาก็ได้ เนื่องจากในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีตัวแปรหลายตัวเลย บางครั้งตัวแปรนี้เราคิดว่าค่ามันมันมันไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยน เราก็ไม่ส่งมันขึ้นมา ไม่งั้นถ้าเกิดเราใส่แบบนี้เนี่ยก็จะกลายว่าเราต้องส่งมันทุกครั้ง ซึ่งมันจะเปลืองพลังงานในการเขียนโค้ด ประเด็นคือถ้าเกิดมันไม่ส่งทำไงล่ะ เราก็ต้องมีค่า default ให้มันนะครับ ค่า default คือค่าเดิมของมันนั่นเองก็คือ d.count ก็จะกลายเป็นค่า count ของ state เดิมนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จละ คราวนี้มันจะมีจุดนี้จุดหนึ่ง จุดนี้คือจะเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวนะครับ echo table ก็คือมันก็จะใช้ในการเหมือนกับให้คุณระบุว่า คุณต้องการจะ track การเปลี่ยนแปลงของตัวแปร state ไหนบ้างนะครับ คือบางครั้งเนี่ยคุณจะมีตัวแปรนี้เพียบเลยนะครับ แต่ว่าตัวแปรบางตัวเนี่ยคุณคิดว่ามันไม่ใช่ state นะ มันเป็นตัวแปรที่เหมือนกับใช้ภายในนะครับ ไม่ต้องการให้มัน track นะครับ พูดง่ายๆคือไม่ต้องการให้มันมี side effect หรือมีผลกระทบกับ ยู ไอ เมื่อค่ามันเปลี่ยนนะถ้าเกิดตัวแปรไหนคุณต้องการจะบอกเฮ้ยถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยให้อัปเดต user interface ด้วย คุณจะต้องเอาตัวแปรเหล่านั้นมาใส่ที่นี่ โอเคไหมนั่นแหละคือหลักการของมันนะครับอ่าโอเคนะ คราวนี้เรามาต่อนะครับ เราก็จะกลับมาที่ตรงส่วนของ bloc นะครับ เราก็จะพิมพ์ใหม่ emit เหมือนตะกี้นี้วงเล็บนะครับ แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า clone โดยการพิมพ์ state แล้วก็ dot copy with แบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำการใส่คำว่า count เข้าไปนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันนะต้องการจะเพิ่มค่าให้มัน event add ก็คือ state dot อะไรครับ dot count คือ count ตัวเก่าก่อนหน้านี้ บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ แบบนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสของการ reset ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นค่าศูนย์เพื่อจะเคลียร์ค่าเลย เอาล่ะเป็นอันจบละนะครับ ตอนนี้เนี่ยจริงๆเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เหลือเพียงเดียวคือเราต้องทำการไปติดตั้งนะครับ ที่ตัว main นะครับว่าเราอ่ะจะทำให้ component ทุกๆตัวเนี่ยสามารถเข้าถึง state แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง state เหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการเขาเรียกว่าสร้างตัว bloc นะครับ provider เข้ามา แต่เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นแบบ professional เลยก็คือสร้างแบบ multiple เพราะในความเป็นจริงของการทำงาน มันมีทางเดียวจะสร้าง bloc แค่ตัวเดียว มันจะมีมากกว่า หนึ่ง ตัว อาจจะมีเป็น สิบ หรือ ยี่สิบ ตัวเลยนะครับ ซึ่งเราจะมีเขาเรียกว่า multiple bloc provider นะครับ เพื่อมาหุ้ม ถ้าคนไหนที่เคยเขียน React มานะครับ เคยเขียน Redux มา มันก็เทียบเท่ากับคำว่า provider นี่นะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับ